บริษัทยูคลิกจำกัดสวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์และสินค้าที่ทางบริษัทยูคลิกจำกัด มีจัดจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ บริษัทของเราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ นะครับมีทั้งทาง Shopee ลาซาด้า เฟสบุ๊ค ไลน์ หรือทุกช่องทางออนไลน์ ทุกอย่างนะครับรวมถึง JD Central ก็ด้วยนะครับ มาดูเลยนะครับก็จะมีหน้ากากกันน้ำบล็อกลอยนะครับน็อตสกรูสายรัด cable tie พุกพลาสติกพัดเทปพันสายไฟนะครับ หลอดตุ้มหลอดกระบอกหลอดบัฟนะครับหลอดไฟเพดานนะครับ ไขควงเช็คไฟ นะครับขั้วห้อยขั้ว E27 นะครับ บล็อกลอยเราก็มีนะครับ ปลั๊กตัวผู้ตัวเมียมีครบครับ ไส้ไก่พันสายไฟ นะครับ นี่ก็จะเป็นโดยภาพรวมๆนะครับผมตัวนี้เป็นหลอดกระบอกพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสต็อกเรามีแน่นเลยครับ ปลั๊กรางปลั๊กพ่วงมาตรฐานมอก.นะครับ รับประกัน5 ปีนะครับตัวนี้ รวมถึงหลอดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับทั้ง100 วัตต์200 วัตต์ของอัลฟานะครับนี่จะเป็นชุดหลอดกระบอก E27 นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เบรกเกอร์ ต่อรับหลอดไฟนะครับ NPV ก็มีอัลฟาก็มีนะครับ Panasonic ก็มีนะครับก็มีครบนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อ เข้ามากันได้เลยนะครับชุดสายไฟเรามีทั้งแบบยกม้วนแบบตัดนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ